You're my firefly.
ค่ะพรพิลาทองส่งค่ะ
Your light caught my eye.
อ๋อพอดีที่บ้านเป็นอู่ต่อเรือดูดทรายค่ะ ก็เลยตั้งชื่อว่าโบ๊ท เป็นธุรกิจของที่บ้านก็เลยเอามาตั้งชื่อค่ะ
With you. You're my shooting star.
ไอเดียการแต่งร้านก็คือเป็นคนชอบไปคาเฟ่อะค่ะ ชอบไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะทำแบบ แต่งร้านออกมาให้มันมีที่ถ่ายรูปเยอะๆ ให้ลูกค้ามาแล้วเขาได้รูปสวยๆกลับไปอะค่ะ ก็จะแต่งออกมาแบบมินิมอลหน่อยอะค่ะ
With you. No more.
เมนูแนะนำของทางร้านก็จะมีพวกน้ำกาแฟชาค่ะ แล้วก็มีพวก ครัวซองค่ะ จะเป็นครัวซองเนยสดค่ะ แล้วก็จะมีพวกท็อปปิ้งให้ลูกค้าเลือกค่ะ
When I'm with you. You're the sweet moonlight.
ที่ร้านตั้งอยู่บ้านม้าบางปะหันนะคะ ถ้าลูกค้ามาจากกรุงเทพ ก็จะมาจากเส้นสายเอเชียค่ะ แล้วก็เลี้ยวเข้าเส้นป่าโมกสุพรรณเลย อยู่ห่างจากสายเอเชียประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆ ร้านอยู่ขวามือค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้ามามาไม่ถูกนะคะ ก็ ตั้ง Google Map มาเลยค่ะ ตั้งชื่อตามชื่อร้าน Boat Cafe นี้เลยจ้า ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ของที่ร้านนะคะ ศูนย์แปดสาม ค่ะ ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด ค่ะ แล้วก็ Facebook ค่ะ เอ่อ Boat Cafe Ayutthaya ค่ะ
In the delight I feel when I'm with you.
ค่ะ ฝากลูกค้าที่ชอบถ่ายรูปชอบไปคาเฟ่นะคะ มาร้านนี้ได้เลยค่ะ มีมุมถ่ายรูปเยอะแล้วก็น้ำอร่อยค่ะ
You're my firefly.